ขอใช้เวลาสั้นๆนะครับ วันนี้มา พบกับ ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่เราอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ ผมอยากจะถามว่าใครครับที่เป็นคนใหม่นะคนใหม่ที่ได้ ได้ถูกเพื่อนเนี่ยนะครับเชิญนะครับจะเป็นการเชิญโดยการส่งลิงก์หรือนะครับกล่าวเชิญบอกว่ามาฟังเรื่องราวดีๆมาฟังโอกาสดีๆที่มันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ที่เป็นธุรกิจออนไลน์นะฮะผมอยากจะถามครับว่าใครบ้างครับที่เป็นคนใหม่ครับ ผมถามนี้ไม่ได้ถามเพื่อที่จะให้มาพูดอะไรนะครับแต่ผมอยากจะทราบเท่านั้นเองนะครับผมขอกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคนคนใหม่นะครับเพื่อนใหม่ของเรานะครับที่เข้ามาอยู่ ในห้องนี้ตอนนี้นะครับโอเค อ๋อมาหลายคนเลยนะครับ คุณทองอุ่น คุณก้อยคุณจอยนะครับ คุณหยกคุณนบคุณอุไรคุณนารีคุณพิชิตคุณดวงใจอ้าโอเค ครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่เราทุกคนนะครับวันนี้สิทธิ์ สิทธิ์นะครับการฟัง นะครับสิทธิ์การเลือกเป็นของทุกท่านนะครับ ผมออกิจและโค้ชหนูนารวมถึงผู้นำที่อยู่ในห้องนี้นะครับที่หลายๆคนที่อยู่ในห้องนี้ที่เขาได้ตัดสินใจเลือกเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาเองในการเลือกนะครับวันนี้ครับ หลัง หลังจากที่ทุกท่านฟังแล้วนะครับ ลองพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับว่าข้อมูลที่ได้รับไปในวันนี้เนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ดีและมีประโยชน์และมันเป็นธุรกิจที่เราคิดว่าเราแค่เอะใจนะเอะใจว่าโอเคนะมันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ นะครับ อีกช่องทางหนึ่งอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่น้อยเลยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเข้ามาแล้วเราทำความเข้าใจกับมันนะครับสามารถสร้างรายได้หลากหลายพันหลากหลายหมื่นจนไปถึงหลากหลายแสนได้ นะครับผมเองผมก็จะมาเป็นเครื่องพิสูจน์และเป็น คนที่ยืนยันครับว่าสิ่งที่ผมมองเห็นและผมผมใช้สิทธิ์ในการเลือกเช่นเดียวกันนะครับผมเลือกจากข้อมูลเหมือนกับทุกท่านได้ฟังในวันนี้แหละแต่วันที่ผมเลือกวันนั้นนะครับไม่มีแอปพลิเคชัน นะครับมีเพียงแค่กระดาษไม่กี่แผ่น มีเพียงสไลด์แค่ไม่กี่หน้าบอกว่าจะมีธุรกิจดีๆแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยนะครับที่โอกิจได้นำเสนอไป นะครับเป็นธุรกิจนะครับยุคใหม่เป็นธุรกิจนะครับ ที่นะครับ เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่กำลังจะมาแรงนะครับเป็นแนวคิดนะครับในการสร้างห้างห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่โอกิจได้แบ่งปันไป นะครับผมไม่มีนะครับผมไม่มีเห็นเหมือนในวันนี้แต่วันนี้ครับทุกท่านได้ฟังแนวคิดไปแล้วในคิดแนวคิดแล้วก็แนวคิดของ founder นะครับแนวคิดในการสร้างธุรกิจขึ้นมานะครับแล้วก็แนวคิดในการเลือกธุรกิจนะครับว่ามูมอคืออะไรเราได้ฟังไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีแอปพลิเคชัน นะครับให้เราได้เห็นได้มีสินค้าที่เราได้เลือกซื้อเลือกหาได้นำได้นำรายจ่ายของเราเนี่ยนะครับกลับมาเป็นรายได้จริงๆนะครับ ผมอยากจะถามทุกท่านครับอันนี้ถามทุกคนเลยนะนะครับใครครับบ้างที่รู้สึกว่า เราทำงานนะเราทำงานเราทุ่มเทมากเลย เราทำงานเราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ นะครับ แต่จนถึงวันนี้จนถึงวินาทีนี้เนี่ย นะครับ เหมือนเรายังย่ำอยู่กับที่ เรายังไม่ไปไหนมาไหนนะครับ เรายังไม่ ไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะนะครับใครใครบ้างครับที่ยังที่ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับกดเลขสองให้ผมหน่อยครับเอาทุกคนเลยนะครับ ใครรู้สึกว่ายังเป็นแบบนั้นอยู่นะ โอเคครับ ผมก็เคยเป็นแบบนั้นผมก็เคย เหมือนพายเรืออยู่ในอ่างนะครับเช้าไปทำงานเย็นกลับบ้านเหมือนเครื่องจักรที่มันเดินได้อะนะครับมีเงินก็เอาไปลงทุนนะครับทำงานหนักมากนอนเที่ยงคืนตื่นตีสี่ นะครับเมื่อก่อนผมทำงานประจำเนาะทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ที่วิเขตศรีราชาครับ เลิกงานก็ไปขายของตลาดนัด ทุ่มเทมากครับนอนเที่ยงคืนตื่นตีสี่เพราะว่าอะไรครับ ผมไปขายของตลาดนัดเลิกงานสี่โมงครึ่งวิ่งไปตลาดนัดนะครับไปขายของจนห้าทุ่มกว่าจะกลับบ้านนะครับมานอนเที่ยงคืนตื่นตีสี่ไปจับล็อกเป็นอยู่เงี้ยนะครับแต่ ชีวิตก็ยังไม่ไปไหนมาไหน นะครับมีเงินแต่ไม่มีเวลาสุขภาพก็เริ่มแย่นะครับมันส่งผลมาถึงมาถึงปัจจุบันเนี้ย ไปนั่งสวดมนต์กับกับคุณแม่เนาะตอนช่วงปีใหม่อ่ะแม่ยังถามเลยว่าเออนั่งไหวไหมทำไมเห็นนั่งแบบต้องจับหลังอยู่ตลอดเวลา ก็เลยบอกแม่ว่าก็มันส่งผลมาจากตั้งแต่ขายของตลาดนัดเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนั่นแหละมันส่งผลมาถึงตอนนี้ ตอนนั้นนะครับมันทั้งยกลังทั้งยกของทั้งนะครับเนี่ยครับที่เขาพูดว่าขยันผิดที่ ยี่สิบปีก็ไม่รวย นะครับมันก็ไม่รวยจริงๆนะครับมันขยันมากเลยเห็นไหมครับผมทำงานแปดชั่วโมงไปอยู่ตลาดนัดอีกเท่าไหร่ครับเกือบเกือบแปดชั่วโมงนะครับนอนวันหนึ่งสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงยิ่งวันศุกร์นี่ไม่ได้นอนเลยต้องไปเอาของตลาดเอ่อไปเอาของที่สำเพ็ง นะครับเนี่ยครับผมก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนไม่ต่างกันครับ ไม่ใช่แค่ท่านท่านเป็นนะครับผมก็เคยเป็นแบบนั้น มาก่อนนะครับผมได้ตัดสินใจครับเลือกธุรกิจที่เป็นลักษณะการทำลักษณะธุรกิจเครือข่ายนี่แหละครับก็ไปทำแล้วก็ทุ่มเทครับก็ได้วิชาความรู้มานะครับแล้วก็เอามาปรับใช้ในการทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับที่ชื่อว่ามูมอนะครับณวันนั้นที่ผมตัดสินใจนะครับผ่านมา สองปีเต็มๆนะครับมันส่งผลถึงวันนี้นะครับทำให้ผมสามารถนะครับเป็นประจักษ์พยานแล้วก็สามารถสร้างรายได้นะครับได้นะครับผมไม่ต้องไปนั่งรอนะครับเงินเดือนขึ้นในตอนที่ทำงานประจำนะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเดือนในช่วงเดือนสิ้นเดือนกันยาเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่เบื่อมากนะครับเพราะมันจะมีเสียงจับกลุ่มกันนินทาดูซิพี่โอคนนั้นเนี่ยมันเดินไปเดินมานะครับมันรับ ห้าพัน หนูนั่งทำงานทั้งวันได้ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะหน่วยงานที่เป็นลักษณะของการรับรายได้เป็นเดือนแล้วก็การขึ้นเงินเดือนนะครับก็จะมีการนินทากันมีการนะครับ คือเรียกได้ว่าแบบ คือสับได้กูสับอะ <laughs> นะครับเป็นลักษณะแบบนั้นนะแต่พอผมมาทำมูมอนะครับผมจะให้ดูเนาะไม่ต้องไปนั่งรอครับเงินเดือนขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับผมสามารถสร้างรายได้กับมูมอนะครับ เท่านี้ครับ มันเพิ่มขึ้นจากเดือนพฤศจิกานะครับ พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นตามนี้นะครับผมสามารถสร้างรายได้ประมาณเกือบเกือบ สองแสน บาทนะครับต่อเดือนนะ นี่คือรายได้ต่อเดือนนะครับและผมไม่ต้องไปนั่งรอครับผมเปรียบเทียบให้ดูนะ เอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในช่วงเดียวกันเนี่ยในช่วงเดือนธันวานะครับ ในช่วงธันวาปีหกสามเนี่ย นะครับนี่ผมเริ่มทำมูมอแล้วนะปีหกสามเนี่ยผมทำมาประมาณหนึ่งปีนะครับผมรายได้จากปีหกสามเนี่ยผมมีรายได้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทในปลายปีหกสามคือปีที่แล้วนะครับแต่นะครับปีหกสี่เมื่อนั้นเดือนธันวาเมื่อสิ้นเดือนธันวาสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมสามารถสร้างรายได้ขึ้นมาเกือบเกือบ สองแสน นะครับมันเพิ่มขึ้นจากปีหกสามมามาปีหกสี่เนี่ยนะครับ สองร้อยประมาณ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปนั่งไปนั่งรอเงินเดือนขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการทำงานประจำแล้วนะครับ และรายได้แบบนี้ครับ ในปีใหม่ปีนี้กลับมานะครับที่บ้านก็เกิดวิกฤตนะครับก็ได้มีก็ได้ได้ได้มาช่วยเหลือนะครับธุรกิจที่บ้านนะครับเพราะว่าธุรกิจที่คุณแม่กับที่บ้านทำเนี่ยนะครับ เขาก็ยังทำงานคืออยู่ในห้าง นะครับขายสินค้านะครับประกอบกิจการอยู่ในห้างหลายห้างนะครับที่อุบลเนี่ย แล้วในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดวิกฤตโควิดนะครับทำให้ห้างเนี่ยได้ปิดกิจการแล้วก็ เกิดภาวะวิกฤตนะครับที่บ้านนะครับก็ได้นำธุรกิจมูมอเนี่ยครับนำมาช่วยเหลือที่บ้านแล้วก็ได้มาแบ่งปันนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็มีน้องสาวแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจด้วยนะก็เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่ามูมอนะครับอย่างที่ออกิจบอกนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางเลือกของกับทุกคนแล้วนะครับ มูมอเนี่ยมันคือทางรอดแล้วครับ มันมันมีธุรกิจไหนครับที่อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ทำได้ ทุกคนทุกคนรู้ไหมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน <laughs> ผมเพิ่งขับรถมาจากอุบลแล้วผมเพิ่งลงจากเขาปักมาเมื่อกี้เนี่ยผมจอดรถอยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยอยู่ตรงกบินทร์บุรีเนี่ย นะครับลูกสาวเนี่ยก็ออกไปวิ่งเล่นนะครับผมก็นั่งอยู่ในรถเนี่ยแล้วก็คุยกับทุกท่านอยู่ตอนเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันอยู่ที่ไหนมันก็ทำได้อยู่ที่ไหนเราก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ เราไม่ต้องไปอยู่ในคำสั่งของใครนะครับเราไม่ต้องไปรอรับคำสั่งของใครมันเป็นธุรกิจของเราอะครับ นะครับ สินค้าก็ไม่ต้องสต็อก ส่งของก็ไม่ต้องส่งของเองนะครับวันนี้เติมน้ำมันนะครับเติมไป เนี่ยเติมไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ซื้อเนี่ยซื้อ voucher อยู่ในมูมอแบบนี้นี่แคปหน้าจอให้ดูกันสดๆเลย นะครับเติมน้ำมันก็ได้เงินคืนนะครับจ่ายไม่เติม หนึ่งพัน จ่ายไม่ถึงพันนะครับแล้วแถมเอาคะแนนเนี่ยนะครับ เอากลับมาเป็นรายได้หลักแสนแบบนี้นะครับเห็นไหมครับทุกรายจ่ายนะครับ เนี่ยตอนนี้อยู่ในปั๊มบางจากนะแต่ไม่เติมปั๊มบางจาก <laughs> เดี๋ยวขับไปอีกหน่อยน้ำมันจะหมดแล้วไปเติมปั๊มพีที นะเห็นไหมครับว่า เรามีคู่ค้าเรามีหุ้นส่วนเรามี partner ทางธุรกิจเนี่ยเยอะแยะมากมายอย่างที่ออกิจได้นำเสนอไป นะครับวันนี้นะครับอยากจะบอกทุกคนว่านะครับสิทธิการเลือกเป็นของเป็นของทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ นะครับ แล้วผมจะบอกครับว่ามันแปลกนะมุมมองมันแปลกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเลือกแล้วเนี่ยเราเข้าเราตัดสินใจเข้ามาแล้วเนี่ย เราไม่ได้ทำแค่คนเดียวนะ เอาอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างอย่างวันเนี้ย ถ้าทุกท่านเนี่ยไปเห็นร้านกาแฟร้านหนึ่งเขาขายดีมากเลย ร้านส้มตำอยู่ข้างๆร้านกาแฟเขาขายดีมากเลย เราก็อยากขายส้มตำบ้างเราก็อยากขายกาแฟบ้าง เราเดินเข้าไปถามเขาเนี่ย พี่มีสูตรกาแฟยังไงพี่ มีสูตรส้มตำยังไง เขาจะบอกเราไหม ไม่มีทางหรอกครับไม่มีใครเขาบอกเราหรอกถูกไหม เขาบอกเรา เราไปทำมันก็คือคู่แข่งของเขา นะครับแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่า ถ้าทุกคนตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจมูมอเนี่ยที่ผมมันแปลกคือ คนที่แนะนำ ทุกคนทุกคนเข้ามาเนี่ยรวมถึงตัวผมรวมถึงออกิจรวมถึงโค้ชทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เขาจะบอกทุกอย่าง ที่มันจะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ นะครับ เชื่อไหมครับว่าเขาจะบอกทุกอย่างเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเรายังมีระบบส่วนกลางของบริษัทเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบส่วนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นครูกิ๊กแล้วก็ นะครับโค้ชต่างๆที่จะเข้าไปสอนให้เนี่ยนะครับจะแบ่งปันเรื่องของการทำออนไลน์นะครับและในทีมของเราเนี่ยนะครับเรายังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ชื่อว่า Freedom Life Project เนี่ยนะครับแล้วยังมีห้องเรียนรู้เนี่ยอีกหลายๆห้องเลยนะครับขอให้เพียงแค่ทุกคนเนี่ยที่เป็นคนใหม่นั้นตัดสินใจแค่นั้นเองครับ เรายังมีห้องเรียนรู้อีกห้องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าห้อง Freedom Life Project เนี่ยจะมีโค้ชอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นโค้ชระดับประเทศเลยที่จะมาคอยปรับเรื่องของ mindset เรื่องของแนวความคิด นะครับจะบอกวิธีลัดสั้นตรงเนี่ยนะครับจะบอกวิธีลัดสั้นตรงที่จะไปสู่ความสำเร็จได้นะครับท่านชื่อว่าโค้ชฟงฤทธิ์ไพกระเพศเนี่ย นะครับจะมาแบ่งปันแนวคิดสู่ความสำเร็จ นะครับ ขอให้ทุกคนแค่ตัดสินใจนะครับเมื่อกี้คนใหม่กดหนึ่งแล้วนะครับถ้าวันนี้นะครับเพียงแค่ตัดสินใจนะครับให้ทุกคนกดเก้าเก้ามาเลยครับเดี๋ยวจะมีพี่เลี้ยงนะครับจะมีโค้ชนะครับเข้าไปดูแลนะครับแล้วจะพาท่านเนี่ยเข้าไปอีกห้องหนึ่ง นะครับขอให้กดเก้าเก้ามาเลยครับสำหรับคนใหม่ถ้าตัดสินใจแล้วนะครับและไม่มีแค่ห้องนี้นะครับไม่ได้เรียนแค่เรื่องของ mindset นะครับ ในทุกๆวันเสาร์นะนะครับเราจะมีการเรียนการสอนครับ นะครับจากโค้ชนะครับจากผู้นำนะครับเราจะสอนวิธีการที่จะไปพูดกับคนยังไงนะครับคุณจะไปชวนคนยังไงนะครับไม่ต้องมีความรู้ครับเข้ามาในมูมอเนี่ยนะครับมีแค่ใจนะครับมีแค่ใจก็ตามกันมานะครับไม่ไม่สำคัญครับว่าจะจบ อะไรมาเพราะเราไม่ได้จำกัดเรื่องความรู้เราไม่ได้จำกัดเรื่องของวุฒิการศึกษาไม่จำกัดเรื่องของอาชีพนะครับที่นี่ครับมีตั้งแต่จบป สี่เนี่ยคลิปเมื่อกี้เนี่ย ผมชอบคนมีนี่พูดมากเลยจบแค่ป สองครึ่ง <laughs> ป สามครึ่งนะครับไม่สดไม่สำคัญครับคุณจบอะไรมาคุณจะทำอาชีพอะไรมานะครับไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ครับ เราเข้ามาเรามาเรียนรู้เราจะจับมือนะครับเราจะสอนกันกันแบบไม่มีกั๊กเลยครับไม่ต้องไปร้านกาแฟไม่ต้องร้านส้มตำครับไม่ต้องไปถามสูตรเขามาถามสูตรความสำเร็จจากคนที่ประสบความสำเร็จมูมอเนี่ยแหละผมจะบอกครับว่าผมทำหลักแสนได้ยังไงนะครับในวันเสาร์นะครับจะมีการสอนการชวนนะครับการสอนการทำออนไลน์ตั้งแต่การปรับหน้า Facebook การทำนะครับผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ ผ่าน TikTok ผ่าน Instagram ผ่านทุกอย่างที่เป็นโลกโซเชียลครับ เห็นไหมครับให้กดเก้าเก้ามาเลยนะครับถ้าท่านอยากไปต่อครับอยากประสบความสำเร็จ นะครับเดี๋ยวจะมีโค้ชมีพี่เลี้ยงเข้าไปนะครับสุดท้ายครับ ผมอยากจะถามทุกท่านว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังครับว่าเราต้องหาอะไรทำเพิ่ม วันนี้ชีวิตเรานะครับมันเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างเนี่ยนะครับเราอยากหลุดจาก วังวนตรงนี้ไหมนะครับมันต้องหาอะไรทำเพิ่มแล้วหรือยังนะครับหม้อข้าวบ้านเราเนี่ยมันจำเป็นต้องมีหม้อเดียวไหมมันมีอีกหม้อหนึ่งได้ไหมนะครับเผื่ออีกหม้อหนึ่งมันมันเสียนะครับเรายังมีอีกหม้อหนึ่งเนี่ยมาหุงข้าวมานะครับทำอาหารเนี่ยนะครับให้คนที่เรารักได้ นะครับ สองครับ วันนี้ครับ ถ้าต้องหาอะไรทำเพิ่ม ถ้าท่านไปดูธุรกิจนะครับ ถ้ามีธุรกิจไหนนะครับ ที่มันสามารถนะครับสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนจนไปถึงหลักล้านได้ในธุรกิจข้างนอกนะที่ไม่มีความเสี่ยงเลย และถ้ามันเป็นโอกาสในการทำออนไลน์แบบนี้ครับ ท่านไปทำเลยครับ ไปทำเลยนะครับ เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่วันนี้สุดท้ายครับ ถ้าวันนี้มองว่ามูมอนะครับ ที่ฟังมาหนึ่งชั่วโมงเศษเศษหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบนาทีตอนนี้ แล้วผมจะจบภายในหนึ่งนาทีหรือสองนาทีตอนนี้ ถ้าท่านมองว่าเป็นโอกาสนะครับ ก็แค่ตัดสินใจนะครับ แล้วเดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามานะครับ แล้วบอกผู้แนะนำว่าวันนี้อยากประสบความสำเร็จช่วยแนะนำหน่อยนะครับ แล้วก็กดเก้าเก้าเก้ามานะครับ สุดท้ายครับ วันนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับ อะไรนะครับ ข้อมูลโอกาสนะครับ ที่เรารู้จักมันยังไม่มากพอนะครับ เพราะโอกาสนี้นะครับ มันอาจจะเป็นโอกาสเดียว และโอกาสสุดท้ายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกท่านได้นะครับ ผมอยากจะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ และขออวยพรให้กับทุกคนโชคดีนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวมูมอนะครับ เข้ามาร่วมความสร้างความสำเร็จร่วมกัน เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเรา และนำธุรกิจดีๆ ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนตามปณิธานของคุณบุญชัยลิ่มอติบูลย์ผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชันมูมอครับว่าอยากสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีปีใหม่ครับ ขอคืนไมค์ให้กับคุณมินนี่ครับ